อ่าสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันเนาะก็เพื่อจะสะสมแต้ม Clash of Titan กันต่อนะครับ โอเคไปดูแพ็ครายวันกันเลย ตอนนี้ลีกพี่ก็ยังคงอันดับหนึ่งอยู่นะครับ แพ็ครายวันก็มีแพ็คดินเอแดงแพ็คตัวนี้เนาะแล้วก็แพ็คเจ้าแองกิโลเดี๋ยวเราก็ตีเอาแพ็คดินเอแดงก่อนแล้วกันนะครับอ่าอย่างนี้ตัวแรกเราก็ต้องใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำเอาเจ้าดิปโปเซราปิสเหมือนเดิมแล้วกันโอเคแล้วก็พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์แล้วก็เอาสุพันโนแล้วกันเนาะโอเคน่าจะไหวแหละดิปโปเซราปิสเราก็จะต้องชาร์จเลยของเขาสองแต้มแล้วเปลี่ยนตัวนะครับเอากินพืชมาแล้วตีหนึ่งเลยนะโอเคอย่างนี้เราก็ต้องขอป้องกันก่อนแล้วก็ชาร์จสองแต้มยังไงตีมาแค่หนึ่งนะเหลือหนึ่งโอเคอย่างนี้เราสละชีวิตแล้วเราก็ขอชาร์จสี่ป้องกันหนึ่งตอนนี้เขามีสามแต้มเขาจะตีมาสามไหมตีมาสามอย่างนี้เข้าทางโอเคพี่ใหญ่อินโดลงมาก็จัดสองแต้มเลยแล้วก็ต้องป้องกันสามเลยนะชาร์จสามไปสองแต้มไปนอนซะโอเคอินโดมินัสเล็กนะครับมีสี่ตีมาสี่เข้าเราแค่หนึ่งอ่าเดี๋ยวเราก็จัดสองแต้มแล้วก็ป้องกันสามชาร์จสองไปสองแต้มไปนอนซะอินโดแรปเตอร์ gen สองของเขาถ้าเขาลงมาแล้วตีหมดอินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งของเราจะกำจัดเขาได้สามตัวเลยนะอุ้ยไม่ตี อ่ะเราเสี่ยงตีหมดเลยแล้วกันหกแต้มไป เข้าสี่ไปนอนฟับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอย่างสวยงามเลยอินโดแรปเตอร์ตัวเดียวเก็บสามตัวเลยนะครับรอบแรกเงินแพ็คดินเอแดง ไปต่อรอบสอง อืมมีครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ เราก็ต้องใช้เจ้า อืม เอานี่เลยละกันกินพืช กินพืชตัวไหนดี เอา นี่ละกันนะครับเจ้าแองกิโลคอยาวแล้วก็พี่ใหญ่อินโดหนึ่งตัว แล้วก็ ใช้เจ้านกทาเปดีไหม อืมใช้เจ้านกทาเปลงไปตัวหนึ่งเพื่อจะเก็บครึ่งบกครึ่งน้ำเขานะ โอเค แองกิโลคอยาวชนะทางเขาเราก็ขอชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม เปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยนนะเขาตีมาเลย โอเค เราก็ขอป้องกันสองชาร์จหนึ่ง สองแต้มนี้ จะ อืมเขาเปลี่ยนตัวนะโอ้โหเอาอินโดแรปเตอร์ gen สองมา เฮ้ยเจอสองรอบเลยเนี่ยแล้วก็ตีมาหนึ่ง โอเค สละชีวิตเลยละกันขอชาร์จสี่ สามแต้ม ตีมาสามเถอะได้โปรด ตีมาสามเยี่ยม โอเคครับนอนไป อินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งของเราลงสนามมา ก็ต้องจัดสามแต้มเลย แล้วก็ต้องป้องกัน สาม ชาร์จสองไป สามแต้มไปนอนซะ gen สองใช่ไหม โอเคครับตัวที่สองเขา ตัวนี้พี่ยังไม่มีเลยนะ แล้วก็ตีมาสี่ เอ่อ ตอนนี้ขอเปลี่ยนตัวละกัน แล้วก็ต้องจัด ต้องสี่แต้มแล้วก็ชาร์จไป สี่แต้มไปนอนซะ ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้าย เขาก็จะตีเราสามแต้ม โอเค ตีเรามาสามนะครับ นอนไป พี่ใหญ่ อินโดแรปเตอร์ลงมาแก้แค้น จัดเลยห้าแต้ม เขาเหลือหนึ่ง เพียงพออยู่แล้วแต้ม เราก็จัดเลยห้าแต้มไป ไม่ป้องกันด้วยอย่างนี้ ยิงนอนเข้าไปใหญ่ โอเค ชนะไปรอบที่สองนะครับ สำหรับการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดง รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ ไปต่อรอบสุดท้ายของแพ็คนี้เลย อืม กินเนื้อตัวไหนดี กินเนื้อ เอาเจ้า ยูดอนเลย แล้วก็พี่ใหญ่อินโด แล้วก็ เอาอะไรดี เอาตัวไหนดี นี่เลยแล้วกันนะครับ มา ชนะทาง ชาร์จได้ ขอชาร์จก่อน มันจะเปลี่ยนตัวไหม มีสองแต้ม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะครับ เอานกมา แล้ว ไม่ตี เราก็ขอป้องกันชาร์จ เขาป้องกันหนึ่ง ยังคงมีสองแต้มอยู่ แล้ว ตีมาแค่หนึ่ง ไม่เป็นไร เราก็ขอชาร์จสี่เลย ยังป้องกันหนึ่งอยู่นะ ตอนนี้เขายังคงมีสามแต้มอยู่ แล้ว ตีมาแค่หนึ่ง ยังไม่เท่าไหร่ เอ่อ เราก็ขอป้องกันสี่ ไม่ได้ดิ ชาร์จสี่ โจมตีสี่เลย ไป เข้าสองแต้มได้ตอด หน่อยหนึ่ง ครึ่งหลอด มีสี่แต้ม แล้ว ไม่ตีอะไรเลยนะ แล้วขอชาร์จสี่ โจมตีสี่อีก ไป เข้าสอง ยังไม่นอน ตอนนี้เขามีหกแล้ว เขาน่าจะตีแค่ห้า ตีมาห้านะครับ นอนสิเรา พี่ใหญ่อินโดลงสนามมา ก็ต้องจัด เขาเหลือหนึ่ง จัดสองแต้ม สองแต้ม แล้วก็ป้องกัน สามไปเลย ไป เข้าหนึ่ง โอเค ไปนอนซะ เจ้าแองกิโลคอยาวของเขา มีสี่ เปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยนนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลย ชาร์จไป เข้าสองยังไม่เหลือ ไปนอนซะ ตัวสุดท้ายเจ้านกทาเปของเขานะ มีหกแต้ม แล้วตีมาห้านะครับ พี่ใหญ่เราก็นอนนะดี เจ้าบาคิโอซอรัสนะครับ ลงสนามมาก็จัดท่าไม้ตายเลย ท่ากระทืบเลย เจ็ดแต้มไป เข้าหก ตึบ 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 เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปทั้งสามรอบนะครับ ของการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดง ไปรับซองกันเลย นี่ เปิดซองจะได้ ยี่สิบ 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 แล้วก็ ยี่สิบห้า โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก หกสิบห้า นะครับ Cash of Titan ยี่สิบสาม แต้ม เหลืออีกสองแต้ม ยังไม่หนำใจนะ เดี๋ยวเราไปตีกันอีกสักแพ็คหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นแพ็คเจ้าแองกิโลเนี่ยนะกัน ชนะก็จะได้เจ้าแองกิโลนะ ของรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดา โอเค ห้ารอบเนี่ย อ่ะ ตี ตัวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่มีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ ตัวแรก เราก็ต้องจัดกินเนื้อ ตัวไหนดี อืม กินเนื้อตัวไหนดีนะ นี่เลยไหม สไปโน โคมาสไปนัสสิ เออ ตัวสุดท้าย กินเนื้อ นี่แหละ อืม เอานี่ อืม เอานี่ละกัน บาลีโอนิกแล้วกันเนาะ มา น่าจะได้อยู่ โคมาสไปนัทลงไปก็ขอตบเลยแต้มแรกไป นอนแบบรวดเร็ว ปังเรียบร้อย ตัวที่สอง เจ้าบาเกเฮอร์ มีสองแต้ม แล้วก็ตีมาสองเลย แต่เรายังไม่นอน เราก็ขอชาร์จเลยละกันเนาะ มารอบนี้เขายังคงมีสองนะ แล้วก็ตีมาสองด้วยเออดีจังเลย ไม่กักอย่างนี้ชอบ เจ้านกโอนิลงสนามมา ก็ จัดได้เลยครับสองแต้มแล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไปนอนซะ ปังเรียบร้อยเจ้าบาเคเฮอร์เพทอน ตัวสุดท้าย เจ้าเคนโตนะ ตีมาสอง ยังไม่นอนยังไม่นอน โอเคตอนนี้เรามีเจ็ดแต้มแล้วก็ขอเปลี่ยนตัวบาริออนิกลงมาแล้วก็ ใส่ได้เลยหกแต้มไป เข้าห้าฟับฟับ เรียบร้อย โอเคก็ชนะไปนะครับในรอบแรกของการตีแพ็คเจ้าแองกิโล ได้เจ็ดสิบห้า ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับไปต่อรอบสอง โอ้ชิลรอบนี้กินพืชสองตัว เราก็จัด ดิเมโทคานัสเลยละกันไหม ตัวแรก ตัวที่สอง เอากินเนื้อ แต่เขาน่าจะเปลี่ยนตัวไหมเนี่ย เอาสไปโนเจนสองนี่แหละ ตัวสุดท้าย นี่แหละ โอเคมา ชนะทาง เราก็ เอาเขาเริ่มก่อนนะ แล้วเขาก็ตีมาหนึ่งเลย อ้าวอย่างนี้ก็เร็วสิ เดี๋ยวเราก็จัดการเลยแล้วกัน ก็ใส่เลยสองแต้มไป สองแต้มไปนอนนะเจ้าอีโอแลมเบีย ตัวที่สองของเขา เจ้าบาจาดา สองแต้ม เปลี่ยนตัวเหลือหนึ่งเจ้าโทดอน ตีมาหนึ่งเลย เอออย่างนี้ชอบเลย เดี๋ยวเราก็จัดการได้เลยสองแต้มไป ชิลมาก โดนสะบัดหางไป ตัวสุดท้ายเจ้าบาจาดาลงมาอีกรอบหนึ่ง สาม จะตีก็ตีมานะ ตีมาสาม เราก็นอนนะเดสไปโนเจนสองลงมาเขาแต้มหมด ก็จัดสิครับรออะไรไป สามแต้มไป นอนซะ เรียบร้อยชิลมากรอบที่สองของการตีแพ็คแองกิโลเนาะ เจ็ดสิบห้า ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ ไปต่อรอบที่สาม ต้องจัดกินพืช กินพืชตัวไหนดี เจ้ากิก้า ไคโลเลยเลยไหม เอาหรือว่านี่ อามอมาตา แล้วก็ อืม เอานี่แล้วกัน แล้วก็ตัวสุดท้าย เจ้า Scorpius Rex เลยแล้วกันนะครับ มารอบที่สาม ชนะทางเราชาร์จได้ ของเขามีสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัว โอเคเขาตีมาเรายังไม่เป็นไร ตีมาหนึ่ง ยังไม่นอนนะครับ เราก็ขอป้องกันสอง ชาร์จหนึ่ง ยังสองแต้มอยู่ตีไหม ตีมาสอง ชอบเลย เยี่ยม ได้เวลาสละชีวิตก็ขอชาร์จสี่เลย อย่างนี้ อืม ก็ชาร์จสี่เลยแหละ มา สามแต้ม แล้วก็ตีมาสาม โอเคนอนนะครับ เจ้านกทาเปของเราลงสนามลงมาก็ต้องจัด ต้อง สามแต้ม แล้วก็แบ่งมาป้องกัน สาม ชาร์จสองไป สามแต้มไปนอนซะ ตัวที่สองของเขากลับมาลงสนามอีกรอบนึงนะครับ จะตีมาเท่าไหร่ ตีมาสี่เข้าเราแค่หนึ่ง ชอบเลยอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จัดได้เลย สองแต้มพออยู่แล้วก็ชาร์จเลยไป สองแต้มไปนอนซะ เจ้าบาริออนิกของเขา ถ้าเขากัดเราหมดเราจะได้เห็นท่าไม้ตายเจ้า Scorpius Rex ตีมาสามนะครับ ไม่เป็นไร อยากจะเห็นท่าไม้ตายเจ้า Scorpius Rex อยู่แล้ว ก็จัดเลย แปด แต้มเขาเหลือหนึ่ง ไม่เพียงพอในการป้องกันเราหรอก ไป เข้าเจ็ด ฟาบ อื้อหือ ท่าไม้ตายเท่เลย สะบัดหางเรียบร้อย โอเค ก็ชนะไปนะครับในรอบที่สามของการตีแพ็คเจ้าแองกิโล ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกเจ็ดสิบห้า ไปต่อรอบสี่ อืม เอานี่เลยละกัน แล้วก็นี่ นี่ ค่อนข้างเก่งนะครับ รอบที่สี่ มา เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอบห้าน่าจะเก่งขึ้นสุดๆอ่ะ เขาเริ่มก่อนเขามีหนึ่ง แล้วก็ตีมาหนึ่งเลยนะ ไม่กักดี ชอบ เข้าเรานิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องขอชาร์จแต้มก่อน สองแต้มนี้ จะตีมาสองอีกแล้ว ดี อย่างนี้ชอบ โอเค ตอนนี้เราจะมีสี่แล้ว ก็เดี๋ยวโจมตีเลย น่าจะสามแต้ม แล้วก็ชาร์จไปนะครับ ไป นอนซะ ตัวที่สองของเขา มีสาม เขาก็ตีมาสามแล้วแต้มเขาก็หมดไป พี่ใหญ่อินโด ลงมา จัดไปแค่สองแต้มนะครับ แล้วก็ชาร์จเลยละกัน ไป สองแต้มไปนอนซะ ตัวสุดท้ายเจ้าทานี่ของเขามีสี่ ตีมาแค่หนึ่ง เอ้า โอ้โห ไม่ได้ใช้อินโดตัวสุดท้ายเลย เราก็จัดเลยครับ หกแต้ม ไม่ให้เสียเวลา ไป เข้าห้า นี้ไปนอน เต็มเต็ม เรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่สี่ของการตีแพ็คเจ้าแองกิโล รับ ดี เอ็น เอ ม่วง เจ็ดสิบห้า ไปต่อรอบสุดท้ายแล้วนะ อ่า เก่งขึ้นเลย เดี๋ยวเราก็ใช้ อ่า จะใช้ตัวอะไรนะ เอาครึ่งบกครึ่งน้ำก่อนแล้วกันนะไปแท้ง เอาเจ้านี่แหละ ไดโนนี่แหละ แล้วก็ นี่เลย ก็นี่ คาดว่ามันจะเปลี่ยนตัวครึ่งบกครึ่งน้ำมา เรา เขาเริ่มก่อน แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวครึ่งบกครึ่งน้ำมาจริงๆด้วย ตอนนี้เรามีสองเราชาร์จเลยแล้วกันเนาะ อืม สองแต้มของเขา ไม่ทำอะไร เราก็ชาร์จไปเรื่อยเลยอย่างนี้ เขายังป้องกันสองอยู่ มีสาม แล้วก็ตีมาสามแต้มหมดไป ไม่เป็นไร เราจัดนกมารองรับไว้อยู่แล้ว แล้วก็จัดได้เลย ต้องสามแต้ม แล้วก็ อืม ป้องกันไว้สักหน่อย แล้วก็ชาร์จนะครับ ไป สามแต้ม ไปนอนซะ เจ้าคอนคาเวเนเตอร์ ตัวนี้ก็เท่ดีนะ มีสี่ แต่ได้ยากด้วยอ่ะ ตีมาสี่เข้าเราหนึ่ง โอเค เราขอโจมตีเลยละกัน ชาร์จไป สามแต้มไปนอนซะ ตัวสุดท้ายก็ยังเป็นเจ้าคอนคาเวเนเตอร์อยู่ มีสี่ ตีมาเลยมา ตีมาสี่นะครับ แต้มหมด ไม่เป็นไร เรายังเหลือพี่ใหญ่คอยปิดท้ายให้อยู่ ลงมา แล้วก็ต้องจัดเลย หกแต้มสบายๆ ไม่มีการป้องกัน คอยขัดขวางไปนอนซะเรียบร้อย ชนะไปนะครับในการต่อสู้ทั้งห้ารอบของการตีแพ็คเจ้าแองกิโล ก็จะได้แพ็คมาเปิดไปเลย ดี เอ ม่วงเงินเขียวอาหารแองกิโล โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปลดล็อกอีกหนึ่งครั้ง โอเค Clash of Titan ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ แต้มแล้วนะ รับภารกิจ อันนี้รายสัปดาห์เยี่ยมเลย แล้วก็ Season Pass โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ตีแพ็ครายวัน สอง แพ็ค ก็คือแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงกับแพ็คเจ้าแองกิโลนะ ก็ต่อสู้กันยาวๆไปเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ